สวัสดีค่ะเพื่อน
ดีครับ
ๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมา ตอนกิ่ง ต้น เทพทาโรค่ะ เทพทาโร นี่ค่ะ อันนี้เป็นกิ่งที่ เจ้าของบ้านเขาตอนไว้แล้วนะคะ อันนี้เรามาขอพี่สาว บ้านข้างๆนะคะ พี่สาวบ้านข้างๆเขาตอนไว้แล้วนะคะ อันนี้ นี่อาลีก็จะมาตอนสักสามกิ่งนะคะ ขอเขาไว้แล้ว เป็นของคนบ้านข้างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเทพทาโรก็จะแบบนี้ อาลีก็จะตอน นี่เขาตอนไว้แล้วค่ะ แตกรากเต็มเลยค่ะ ตอนเทพทาโรก็ตอนมันเหมือนต้นไม้ทั่วไปนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขาตอนไว้นานแล้วค่ะ เขายังไม่มาตัดและแตกรากเต็มเลยค่ะ อืม แตกรากเยอะมาก ตอนไว้เยอะมากหลายกิ่งมากเลยค่ะ บางกิ่งก็ติด บางกิ่งก็ไม่ติดเนาะ อันนี้ อันนี้ติด อาลีก็จะตอนเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนลักษณะนี้เนาะ ตอนเสร็จแล้วก็กรีดกรีด กรีดเยื่อ สีขาวๆออกขูดขูด แล้วก็ใช้ถุงประกบแบบนี้นะคะ ต้นเทพทาโร หรือคนใต้ส่วนมากเขาจะเรียกว่าต้นจวงนะคะ ต้นจวงหรือจวงหอมเนาะ เป็นไม้ขนาดใหญ่นะคะ เป็นไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่น่าปลูกมากเลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นไม้พระราชทานของจังหวัดพังงาด้วยนะคะ สกุลเดียวกับอบเชยนะคะ ไม้เขาจะมีกลิ่นหอมมาก หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขนาดใบนี่นะคะ ใบนี้ก็หอมมาก สกุลเดียวกับอบเชยค่ะ เนี่ย ขยี้ขยี้ขยำแบบนี้นะคะ หอมมาก เนี่ยค่ะ วันนี้อาลีก็ได้หลายกิ่งเลย ต้นจวงหรือเทพทาโรนี่ก็นิยมเอาไปทำพวกเครื่องหอมนะคะ พวกแบบ ยาหม่องยาลมยาดมอะไรแบบนี้เนาะ ไม้หอมตามรีสอร์ทที่เป็นแก่นไม้นะเพื่อนๆเคยเราเคยเห็นตามสปานะ สปารีสอร์ทอะไรแบบเนี้ย เขาจะใช้แก่น เอาแก่นที่แก่ๆนะ เขาเรียกรากไม้นะ รากไม้เทพทาโรเนี่ย เอาไป เอาไปวางไว้ตามสปา มันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆออกมานะคะ เพื่อนเราที่ทำช่องเฟอร์นิเจอร์นะ บ้านเฟอร์นิเจอร์ใน YouTube นะคะ เขาก็จะหารากไม้แบบนี้ขายให้ คนที่เขารับซื้อทำสปานะเพื่อนๆ เขาจะชอบ รับซื้อไม่อั้นเลย แต่ว่า เราก็เมื่อก่อนเราก็มีเหมือนกัน มีคนที่เขาทำรีสอร์ท รับซื้อไปนะคะ แล้วก็ขายไปถูกๆนะ พอมารู้ทีหลังเพื่อนบอกเราโหราคาแพงเหมือนกันนะ รากไม้แก่นของเขา ก็จะมีราคาแพงเหมือนกัน ก็เป็นไม้หอมนิยม เอาไปทำเครื่องหอมน้ำหอม จะหอมเหมือนกับการบูนหรือว่ายูคาลิปตัสนะคะ ตอนเด็กๆเคยไปหาหาเห็ดนะหาเห็ดในป่ายูคาลิปตัสนะคะ เนี่ยหอมเหมือนกันเลยค่ะ หอมเหมือนกับใบยูคาลิปตัสเลยนะ เนี่ยค่ะ หอมมาก ยูคาลิปตัสก็คือต้นกระดาษกระดาษนะคะ ต้นกระดาษ ที่เขานำมาทำกระดาษนั้น เนี่ยค่ะอาลีก็จะตอนแบบนี้นะอาลีได้สองกิ่งวันนี้ นะคะได้กิ่งนี้ แล้วก็ได้กิ่งนี้ สองกิ่งแล้วเอาอีกกิ่งหนึ่งเอากิ่งนี้ก็ได้พี่นี่ อย่าเหยียบผักเขานะ นี่ค่ะที่ พี่เขาตอนไว้เจ้าของต้นเขาตอนไว้แตกรากเต็มเลยค่ะ เนี่ยเขาอยู่ในตระกูลเดียวกับอบเชยนะคะเพื่อนๆยอดอ่อนเขาสามารถรับประทานได้นะคะบำรุงร่างกาย ตอนเหมือนเหมือนกันแหละ อ่ากรีดเปลือกออกมากรีดเปลือกลอกเปลือกออกแล้วก็ แล้วก็ขูดขูดเยื่อสีขาวๆออกนะคะ เสร็จแล้วก็ขุยมะพร้าวของเราปกติจะแช่น้ำไว้วันสองวันนะคะแต่อันนี้ไม่ได้แช่น้ำนะคะ แค่ แช่ไว้นิดเดียวเองนะคะเพื่อนๆ แช่ไว้นิดเดียวแล้วก็ เอามาประกบเลยเหมือนตอนต้นไม้อื่นๆทั่วไปเลยค่ะ นี่ก็จะประกบแบบนั้นแหละ เนี่ยค่ะ อ่า ต้นเทพทาโรหรือ ต้นจวงเนี่ย เขาจะค่อนข้างจะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะสูงอันนี้เขาพี่เขาปลูกไว้ประมาณสองปีได้ เนี่ยค่ะต้นประมาณนี้แต่ก็ตอนหลายต้นแล้วแล้วว่าจะตอนถ้าตอนติดก็จะไปปลูกไว้สักต้นไว้ทำพันธุ์เหมือนกันนะคะ ยอดเขาสามารถรับประทานได้ แล้วก็ มีประโยชน์นะคะ กลิ่นก็จะหอม กลิ่นค่อนข้างหอมเอาเอาอีกสักกิ่งเป็นสี่กิ่งอะ เป็นไม้โบราณมาเนิ่นนานแล้วนะคะต้นเทพทาโร บางคนก็เอาไปใส่ในแกงนะคะใส่ในแกงได้นะแทนใบกระวานใส่ในแกงพวกมัสมั่นอ่า ต้มพะโล้อะไรแบบเนี้ยสามารถใส่ได้นะคะ ใบเขาจะใหญ่ยอดอ่อนไม่มีนะคะตอนนี้ถ้ายอดอ่อนมี สามารถเด็ดไปรับประทานได้ เนี่ยค่ะต้นเขาค่อนข้างสูงนะเพื่อนๆเนี่ยแค่สองปีสูงมากเลยค่ะ เนี่ย เราเห็นปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะนี่ตอนนี้โตแล้ว ต้น เทพทาโร หรือว่าต้นจวง จวงหอมเนาะเขาจะมีหลายชื่อนะบางคนก็เรียกข่าต้นข่า ต้นตะไคร้ต้นอะไรแบบเนี้ย แล้วแต่พื้นที่นะคะ สกุลเดียวกับอบเชยจะหอมเหมือนอบเชยอ๋อหอมเหมือนการบูน หอมเหมือนกับ ยูคาลิปตัสอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนมากเขาจะนิยมเอาไปทำเครื่องหอมนะคะ สามารถรับประทานเป็นแบบพวกผัก เอาไปกับ เอาไปเหนาะเอาไปกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแก่นไม้ที่เราสะสมไว้นะคะ ยี่สิบปีแล้วค่ะ เป็นแก่นส่วน อ่า ส่วนกิ่งเขานะคะอันนี้ สะสมมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ สะสมมา ยี่สิบ ปีแล้วอาลีไม่ขายนะคะ มีคนมาขอซื้อแล้ว เมื่อก่อนเรามีหลายแก่นหลายกิ่งนะคะ แต่ว่าขายให้รีสอร์ทไปแล้วนะคะ ขายให้รีสอร์ทไป ก็เหลือไว้กิ่งนึงเอาไว้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆมาชม เขาเอ่อบางคนเขาก็นิยมเอาไปแกะสลักนะคะ เพื่อนๆ เอาไปแกะสลักทำปลัดขิก ทำไม้แกะสลักเครื่องรางของขลังอะไรแบบนั้นนะคะ เนี่ยเราก็เหลือไว้กิ่งนึงเอาไว้ดู ที่เหลือก็ขายให้เขาไปหมดแล้ว อันนี้ก็ค่อนข้างมีราคาเหมือนกันนะคะ คนที่เขานิยมเขาก็ซื้อนะ คนไม่ชอบก็ไม่ชอบ เอาไปทำเป็นไม้มงคลได้ค่ะเพื่อนๆ มีกลิ่นหอม บางคนก็เอาไปตั้งโชว์เฉยๆตามน้ำตกตามอะไรแบบนี้นะคะ ดูสวยงาม เนี่ยค่ะ แล้วก็มีแค่นี้ อันนี้เป็นไม้ขนุนนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้ขนุนที่เราว่าจะเอาไว้แกะทำกระต่ายขูดมะพร้าว แต่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมค่ะ ความสวยงามของเขา แล้วก็มาดูอลิตอนกิ่งต้นเทพทาโรนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ